วิธีการตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ครับผมด้วยมือถือของเราครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็เข้าไปที่มือถือของเราต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าไปที่ Chrome นะครับผมตรงนี้ เข้า Chrome แล้วก็พิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์นะครับ เพื่อทำการตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรของเรานะครับ พิมพ์ไปเลยว่า efarmer dot doae dot go dot th นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับผม e นะครับ F นะครับ A R M E R efarmer นะครับ dot นะครับก็คือจุด D O A E นะครับ D O A E อ่าขอไป E dot go dot th เหมือนนี้นะครับผม dot go dot th นี่แต่ก็กด go เลยครับผม go ปุ๊บ นี่จะมีการเข้าสู่ระบบนะครับสำหรับเกษตรกรที่ลงทะเบียน ถ้าหากจะเข้าสู่ e efarmer ออนไลน์นะครับ ก็ต้องมีการขึ้นทะเบียน แต่ว่าถ้าเฉพาะการตรวจสอบสถานะเกษตรกรก็คลิกเฉพาะตัวนี้ก็พอแล้วครับสำหรับการตรวจสอบข้อมูลเกษตรกร และข้อมูลการเข้าร่วมโครงการมาตรการของรัฐ รวมถึงเงินช่วยเหลือชาวนาด้วยนะครับผม กดตรวจสอบตัวนี้แหละครับ โอเค ต่อไปก็คือมีการกรอกนะครับ เลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ <coughs> แล้วก็มีกรอกรหัสหลังบัตรด้วยนะครับ เลขประชาชน สาม หลักนะครับ กรอกให้เรียบร้อย แล้วก็กรอกรหัสหลังหลังบัตรประชาชนก็คือเป็นรหัสที่มีตัวเลข สิบสอง หลักนะครับ สอง ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ สิบ ตัวหลังเป็นตัวเลขนะครับ ก็กรอกเข้าไปให้ครบทั้งสองช่องนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกเลยนะครับผม ถ้ากรอกเสร็จแล้วก็กดที่ตรวจสอบนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกรอกครบแล้วครับ ทั้งเลข สิบสาม หลักแล้วก็เลขหลังบัตรนะครับ กดตรวจสอบข้อมูลได้เลยครับผม สักครู่นะครับ นี่ท่านผู้ชม จากนั้นนะครับก็จะมีข้อมูลว่าท่านได้ขึ้นทะเบียนแล้วหรือยังนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นหัวหน้าครัวเรือนนะครับ แล้วก็จะมีการขึ้นทะเบียนในการแจ้งปลูกข้าวเหนียวนะครับ หรือว่าลำไยหรือว่าพืชผลผลิตที่ท่านได้ทำการแจ้งปลูกหรือว่าแจ้งขึ้นทะเบียนไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนของข้าวนะครับ ปี หกหก นั่นเองนะครับ ก็คือจะถ้าใครได้ขึ้นทะเบียนตัวนี้มีการแจ้งปลูกข้าวแล้วก็จะขึ้นว่าในช่วงปี หกหก นะครับ ทับ หกเจ็ด ก็จะได้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง และถ้าหากว่ามีการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ก็จะมีการขึ้นประมาณนี้ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างปีที่ หกห้า นะครับ ปี หกห้า ก็จะขึ้นว่ามีการจ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก อันนี้ส่งธกส สิบสี่ พย หกห้า นะครับ แล้วก็มีส่วนของประกันรายได้ด้วย ยี่สิบสอง พย หกห้า นั่นเอง แต่ถ้าปี หกหก ถ้ามีส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาตัวนี้ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่ามีการจ่ายเงินอะไรบ้างนะครับผม แต่ถ้าข้อมูลไม่มีก็จะไม่ขึ้นสถานะเหล่านี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของเกษตรกรนะครับ พืชแต่ละชนิดนะครับ แล้วก็แต่ละประเภทด้วย ถ้าหากตรวจสอบแล้วนะครับ <coughs> ขึ้นหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ส่วนลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่เข้าถึงเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ ดอท คอม นะครับ เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าเข้าไปที่หน้าไบโอกันได้นะครับผม โอเค หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ